สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ล่าสุดนี่มีการออกมาโพสต์นะครับ ประกาศหาทีมกล้องนะครับพี่น้อง เว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊ก จะทำอะไร จะเปลี่ยนทีมกล้องใหม่หรือเปล่า ล่าสุดโพสต์แบบนี้ เอฟ ซี ลั่น บ่าวภูไทไปไหน ป๊าดพี่น้องแม่นเกิดประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ สดสดร้อนๆเลยนะครับ ประมาณสิบกว่านาทีที่ผ่านมานี่แหละครับพี่น้อง ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์เฟซนะครับ ผ่านเฟซนะครับของทางคุณทิติวุฒิวารุณนะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ โพสต์ว่า ทีมกล้องไหน ใครอยากมาถ่ายทำ อัดบันทึกงานคอนเสิร์ตของค่ายโตเกียว ติดต่อเข้ามาได้เลยเด้อนะครับพี่น้อง บอสบิ๊กโพสต์นะครับ ทีมกล้องนะครับ ทีมใดที่อยากสิมาอัดงานบันทึกงานคอนเสิร์ตของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้ติดต่อเข้ามาหาเพิ่นได้เลยเด้อนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับทาง เอฟ ซี เห็นโพสต์นี่หลายๆคนเลยนะครับพี่น้องคำถามแรกเลย จะเปลี่ยนทีมไลฟ์เหรอทำไมถึงประกาศหาทีมกล้องประมาณนี้พี่น้อง หลายๆคนก็ถามหาว่าแล้วบ่าวภูไทไปไสทีมไล่เก้าไปไสเพิ่นสิบ่เฮ็ดแล้วตีประมาณนี้พี่น้องก็เข้าไปคอมเมนต์ถามบอสบิ๊กแต่ต้องบอกก่อนเด้อครับพี่น้องอันนี้บอสบิ๊กเพิ่นเป็นอ่าขอครับเป็นการประกาศบอกนะครับว่าทีมกล้องใดสนใจอยากมาอัดงานอยากมาบันทึกงานแบบเนี้ยครับก็ให้ติดต่อเพิ่นมาได้เลย แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้บอกรายละเอียดนะครับว่า สิเปลี่ยนทีมกล้องหรือว่าสิให้ทีมกล้องมาถ่ายเพิ่มหรือเพียงแค่ว่าเปิดโอกาสนะครับให้ ทีมงานหรือว่าผู้ใดที่อยากถ่ายงานแบบเสียครับก็คือให้มาถ่ายได้เลยประมาณนี้รายละเอียดตรงนี้เพิ่นยังบ่ทันได้แจ้งเนาะครับพี่น้องแต่ว่า เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็มีแค่ข้อสงสัยนะครับว่าทีมเก่าก็มีอยู่แล้วคือได้ประกาศหาทีมกล้องอีกประมาณนี้พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับของ เอฟ ซี บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับท่านแรกนะครับตามที่บอกนะครับคอมเมนต์ถามเลยครับจริงๆคำถามนี่หลายพี่น้องนะครับถามว่า ทีมบ่าวภูไทบ่ทำแล้วติจ้าบอสบิ๊กเพิ่นไปไสนะครับประมาณนี้พี่น้องท่านต่อมานะครับเพิ่นก็ถามนะครับคอมเมนต์ถามว่า ทีมเก่าเขาจะเลิกไล่เหรอคะนะครับ ก็เลยมี เอฟ ซี ท่านอื่นครับเข้ามาตอบนะครับ มาตอบในคอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า งานเขาเยอะนี่นั่นนี่มานาน โน่นนั่นนี่มานาน บอสคงหาตัวเลือกเพื่ออนาคตนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเด้อครับ อันนี้บ่แม่นคำตอบของบอสบิ๊กนะครับ เป็น เอฟ ซี ท่านอื่นนะครับ ก็คือมามาตอบนะครับก็ว่าง่ายๆกับคาดการณ์คือกัน ว่าบอสบิ๊กก็คือน่าสิหาทีมอื่นเพื่อไว้เพื่อว่าในอนาคตประมาณนี้พี่น้องนะครับ เป็นแค่ความคิดเห็นของ เอฟ ซี นะครับ ท่านต่อมานะครับ เพิ่นก็แนะนำทีมไลฟ์ให้เลยครับ ท่านนี้คอมเมนต์ว่า แนะนำทีมไลฟ์ร้อยล้าน ทีมนี้งานดีใส่ใจคนดู แอดเจี๊ยบนะครับ วงเล็บทีมนี้อ่าขอครับ วงเล็บนะครับ ทีมนี้ไลฟ์งานนุกปายบ่อยมาก งานดีมากค่ะ แนะนำนะครับ แล้วมี เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งเขามาตอบทันทีเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นเขามาคอมเมนต์ตอบบอกว่า ที่บอสโพสต์แบบนี้คงต้องการคนสมัครใจมาถ่ายงานจริงๆ ใครอยากมาก็มา ถือเป็นการโปรโมททีมตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งมาตอบนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กนะครับสิเฮ็ดอีหยังนะครับสิให้ทีมกล้องใหม่มาเฮ็ดงานเลย หรือว่าเป็นการเปิดโอกาสหรือว่าแบบไหนแบบนี้ครับพี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้มีการออกมาเปิดเผย หรือว่าออกมาชี้แจงนะครับ เพิ่นแค่ประกาศหานะครับว่าทีมกล้องทีมไหนที่อยากมาถ่ายงาน มาบันทึกงานนะครับคอนเสิร์ตของทางโตเกียวก็ให้ติดต่อเข้าหามาก็ให้ติดต่อเข้าหาเพิ่นได้เลยประมาณนี้พี่น้อง แต่ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าหรือว่ามีการอัปเดตจังใดนะครับ ในเรื่องนี้เดี๋ยวผมเอามาเว้าสู่ฟังอีกทีนึงเด้อครับพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ